เอ้ยเบาๆหน่อยนะไอพวกมนุษย์มันหลับอยู่ ไปหาอาหารแล้วก็เอามาที่โต๊ะในห้องครัว เดี๋ยวเราจะกินอาหารกลางวันกัน เกมนี้เนี่ยมันคือเกมจำลองการเป็นแมลงสาบ และผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า You are a cockroach in my house โอ้โห ชื่อยาวมากเลย แปลเป็นภาษาไทยว่านายคือแมลงสาบในบ้านของฉัน แล้วเหมือนเขาจะบอกว่าให้เราไปหาอาหารมาใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เราจะมากินอาหารร่วมกันนะครับ ทางซ้ายก็น่าจะเป็นอาหารที่เราจะต้องไปหานะ ตอนนี้เพื่อนหามาครบแล้วกูหมดแต่พูด เหลือป๊อปคอร์นกับอ่าขนมปัง เราก็ไปหาใช่ไหม เอ้ย เอ้ยเจ๊บอุ้ยบินได้ปะวะ จริงๆแมลงสาบมันต้องบินได้นะ ขอหาขนมปังหน่อยนะครับ โอ้โหบ้านโคตรใหญ่เออจริงๆมันควรที่จะบินได้นะ Cockroach vision หมายความว่ายังไงเฮ้ยคืออะไรอ่ะ สามารถดูมุมมองของ cockroach ได้ด้วยเหรอ อันนี้ก็มุมมองของ cockroach นี่นะ อาหาร ฉันหิว ฉันอยากที่จะกินขนมปัง รอก่อนขนมปังอยู่ไหนวะ ขนมปังอยู่ไหนวะ โดดก็โดดไม่สูง อ๋อแต่ไต่ได้ โอเค สวยไต่ขึ้นโต๊ะ แม่เอาแม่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 อะเหมือนภาพมันบักอ๋อไม่บักแต่มุมมองเป็นอย่างนี้เซ็บไหนอะไหนขนมปัง โอ้โหแม่งมีชั้นล่างด้วย เอางงเลย ยังไงเนี่ย อันไหนพื้น อันนี้พื้นหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้อะไรวะ อ๋อ โอ้กูสับสน สับสน เออ โดดลงดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราลองไปหาขนมปังนะครับ ผมเดาว่าน่าจะอยู่ข้างล่าง เอ้ย อะไรวะ โอ้ย สับสนวะสับสนลูกตา โอเค ไป ลุย แน่บินก็บินไม่ได้ บินก็บินไม่ได้ ดีไต่ไต่ขึ้นไปบนกำแพง กูอยู่ตรงไหนของโลกวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มนุษย์ มนุษย์ เฮ้ย bro สวัสดี เข้าตายเอ้ย เฮ้ย ตกใจหมดเลย เอากูตายเหรอเอาตายจริง เคเกิดใหม่ได้นะครับ ก็คือเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปหาขนมปังแล้วตอนนี้ แล้วก็ห้ามโดนคนด้วย แต่คนมันนอนอยู่นะ จริงๆเราโดนได้นะ โถโคตรโกง อันนี้คือซื้อเอา ผมเดาว่า ไอ้ bread เนี่ย ไอ้ขนมปังเนี่ย มันน่าจะอยู่ข้างล่าง เพราะว่าเอ้ย นี่ไง เจอแล้วขนมปัง ใช่ไหมอะไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ขนมปังลากขึ้นไปก่อนแล้วกัน ใช่ปะวะ ไม่น่าใช่ เฮ้ย ใช่ว่ะ อันนี้ <laughs> อันนี้ขนมปังเหรอ เออ โอเค ขนมปังขนมปัง อ่ะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็คือ enjoy your lunch the food will reset in ten seconds โอเค ก็คือกินเสร็จแล้วก็รีอาหารปกตินะครับ โอเค มา ถ้างั้นก็อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน เกมนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะยากขึ้นเลย เพราะว่าไอ้มนุษย์เนี่ยมันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ย ผมเดาว่าผมเจอโดนัทแล้วมันอยู่บนนี้นะครับ แต่ว่าเราจะไปยังไงโดยที่ไม่โดนมนุษย์จับได้ มนุษย์มันกลัวเรานะจริงๆแล้วอ่ะมันต้องวิ่งหนีเรานะ ไม่ใช่เราวิ่งหนีมัน เฮ้ยเจ็บ ลากมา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  ไอ้นุชขอกินหน่อยนะ แล้วคนบ้าอะไรเอาโดนัทไปวางไว้บนโซฟา เอ็งบ้าหรือเปล่าไอ้หนุ่ม เอ้ยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเอ้าขึ้นไม่ได้ปรับเป็นหน้าจอนี้เออมุมมองนี้ขึ้นได้แน่นอนเฮ้ยซึบ โอเคได้อย่างหนึ่งแหละ อันนั้นคืออะไรอ่ะคุกกี้เหรอเฮ้ยคุกกี้ว่ะ คุกกี้ นี่เอาคุกกี้มานี่ เออ ขึ้นยังไงขึ้นอันนี้ได้ไหม เฮ้ยขึ้นได้นี่ไงเงือบ เอเอาคุกกี้มาใส่ เอ๊ะเหมือนจะไม่มีใครหาอะไรเลยเนี่ยมีเราคนเดียวมีกล้วยไหมกล้วย banana อันนี้ถือว่าได้ไหมอ่ะเพราะว่ามันมันเป็นแค่เปลือกอ่ะ ผมว่าได้นะอ่ะลองดูลองดู ตืบตืบปวดหัวปวดหัว เอ๊ะ เอฟ เอ้ย banana banana โอเคเฮ้ยมีคนเอา bread มาด้วยนะครับ Twizzler คืออะไรอ่ะ lollipop lollipop กับป๊อปคอร์นอันนี้พอเข้าใจอยู่เดี๋ยวเราไปหา lollipop กับป๊อปคอร์นแล้วกันนะ lollipop เหมือนจะเจอนะครับข้างบนนี้เห็นชมพูชมพูน่าจะใช่ แม่เอ้ย ใช่เลยมานี่ ก็คือรับบทเป็น cockroach หนุ่มนะครับ เตรียมอาหารสำหรับมื้อเที่ยงนี้ เอาละ เพื่อพ่อแม่ลูกของฉัน เพื่อครอบครัวของฉันป๊อปคอร์นเหลือป๊อปคอร์นกับ Twizzler เอฟ เอฟ เฮ้ย แล้วเราเอาอะไรผูก ผูกเชือกเหรอ ผูกป๊อปคอร์นเออมันคือก็เข้าใจแหละว่ามันคงจะยากถ้าสมมติว่าไม่ได้ผูกแบบนี้นะครับอ่ะโอเคเราเหลือป๊อปคอร์นซึ่งเสร็จแล้วแต่เหลือ Twizzler เนี่ยคืออะไรวะเฮ้ยอันนี้เปล่า เปิดออกมาเปิดออกมา เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ ไม่ใช่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ เฮ้ยไหน Twizzler อันไหนอันไหนคือ Twizzler ขอดูหน่อยสิอ๋อไอไอไอเกลียวเกลียวอันนี้คือ Twizzler นะครับน่าจะใช่นะ เรียบร้อยโอเค สำหรับเกมนี้เนี่ยมันน่าจะจบไวไปหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าได้เข้ามาลองแล้วกันนะครับสำหรับ พี โอ วี You are a cockroach in my house นายคือแมลงสาบ ในบ้านของฉัน ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้นะครับเกมจำลองการเป็นแมลงสาบและผม BosChoo เนี่ยจะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย